โอ้เอาหยุดเดี๋ยวไหน หยุดเดี๋ยวไหนเอา เอากินไงวะ
มึงก็กดไงไม่มีกด
อีท อ๋ออีท
เออ อีนี่ภาษาอังกฤษกดหนึ่งกดตัว G ฉีกเนื้อออกมากดตัว
กินเลย
Y ไอ้ตรงที่มันมีรูปตัว Y กดมันจะกดคาบ มึงก็ต้องวางไอ้นั่นเอง
มันคาบหัวใจเลย
มึงก็วางไอ้เนื้อที่มันติดตรงปากมึงก่อนอะ
วางไงวะ วางไง อยู่น้ำ <laughs> ใหญ่ชอบเลยอยู่เข้าอยู่น้ำ
อยู่ดีก็หิวอยู่ดีก็
เอาอย่าบัง
อยู่บอกกู ตัวกูแค่ใหญ่เฉยเหมือนมักนก
โอ้ โอ้ อันนี้คืออะไรวะ
โอ้มึงหักอะหักใส่กูหาไม่
สวิตแต่ง โอ้เอาหยุดเดี๋ยวไหน หยุดเดี๋ยวไหนเอา
หยุดเดี๋ยวใดไหมมึงหัดขับรถเลยเหี้ยรถแล้วมึงรถไม่ไปอะหยุดไม่ได้
หยุดเดี๋ยวไหน
หยุดเดี๋ยวใด
เหมือนคนแบบบิดคันเร่งแล้วมึงผ่อนไม่
มีกันเลยเหี้ยผ่อนไม่เป็นไอ้สัตว์
บิดจุด
บิดสุดเลยเหี้ยมันหยุดเดี๋ยวไหน
นี่คืออะไรวะ
มึงหยุดที่นี่คืออะไรทุกอย่างไม่ได้
โอ้ยบุญวอล์กสเตอร์ โอ้ my god
เรื่องงง โอ้ my god
โอ้เจ็ดโอ้ โอ้
มึงทำเหมือนมึงตัวมันใหญ่อะแต่ตัวมึงเล็กนิดเดียว
โอ
มึง้แม่งเล่นตัวแห้งหาไม่ทีมึงจะเล่นตัวอ้วน
อันเซอร์มาสอสู้หน้าไหลเออ
โอ้มึงเริ่มเป็นคนพิการนี่ ด
กินผลไม้ได้ไหม
บคอยาวไปอ้าว
น่ากดจังเลยนี่
โอ้ยกูเพิ่งหาย ข้านี่กัดสัก ไอ้เหี้ยไอ้นี่เหี้ยนี่ขึ้นจากน้ำยังขึ้นไม่เป็นเลยอะ
นี่ไงพี่ก็เล่นเล่นแต่ออสตาไงไม่เล่นเกมอื่นไง
โอ้ย
แล้วมาเล่นในโทรศัพท์เลย
ใช่เหรอ
เออ
ลื่น
เฮ้ยบินแล้วบินแล้วโอ้เจ้าโอ้เจนการบินไล่ครั้งแรกของเขา
นี่กูบินเป็นละ เฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่ในน้ำไง
กำลังลงไป
กำลังลงไป เล่นตัวดีๆไม่เล่นมาเล่นตัวโง่ๆ
มึงรอกูด้วยมึงว่ายน้ำกูอ่ะ
อุ้ย ทันไม่วาตัวมันเริ่มเลยที่มันจะแดกกู
ขึ้นแล้ว
มึงก็โดนฆ่า <laughs> บินช้าชิบหาย
โอ้เจ็บตาตาจะบอด
พี่
อะไร
กูหิวข้าวโยนเนื้อลงมาให้หน่อย
โอ้มึงขึ้นมาเองนี่มึงทำเป็นเด็กอ้วนมาฆ่า
เด็กอ้วน
ดู
สั่งกูอีกฆ่า
กูจะตายแล้ว
คือกับพ่อ
แต่งสีเลย
โยนมา เอามาป้อนดิ
ป้อนแม่มึงลุกขึ้นมากินดิกูวางตรงหน้ามึงเลยสัตว์ป้อนหาพ่อ
ทำไมมันกินไม่ได้
มึงก็ลุกก่อนดิมึงนอนอยู่
เอาเหรอลุกไงวะ
เอา
กูจะตายพี่ทำไมมันไม่กินให้กูเนี่ย
มึงก็หันหน้าไปดีๆดีบอกโอ้โห
กินพืชหรือเปล่าวะ
มึงกินพืชเหรอ
กินเนื้อ กินเนื้อด้วย
เออ
เออกูกินแล้วกินแล้ว โอ้เชิด โอเคพอละอิ่ม เอาไป
เดี๋ยวเขาไปช่วยนะพี่ชีจะกินข้าวก่อนแป๊บนึง
กูเกลียด อาหารกูไม่ชอบกิน
ไม่ชอบกิน
กูจะลดความอ้วน
หรือขบวนแมวขึ้นมาขึ้นมา มันจะขึ้นได้ไหมนี่ ไม่กระดอนแม่ง เฮ้ยกูช้างนาวกลายเป็นนกพระเกยตื้น
เอาชี้กูทะลุ ชี้กูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นอกทะเลไง
เอาชี้กูไปไหน
มันก็อยู่ใกล้ๆกูเนี่ย
โอ้เชิด
ไอ้เหี้ยปูไม้สัตว์
ว้าย
ว้า
เออ พุ่งคืออะไรวะ อ๋อนี่ อ๋อวิธีว่ายน้ำแบบรวดเร็วทันใจ
ลงนี้เลย กลับลงไปไอ้ยปุ่ม
ไม่จำกัดไหมพ่อมึงวานตัวมันเริ่มเลยเหี้ยมันจะแดก
เอา
กูไปแล้วไม่อยู่แล้วบ๊ายบาย
เอามึงอยู่ไหน
กูไปก่อนแล้วไอ้เหี้ย
ชี้ช่วยด้วย
ตัวมันยังใหญ่เลยไอ้เหี้ย ทันมันจะแดกมึงเฮ้ยมันจะแดกมึง
ชี้ช่วยด้วย
กับตายพี่เร็วมันมาเร็ว
อยู่ไหนวะ
เออมันคาบมึง
อยู่ไหน
อยู่ข้างหน้าแล้วแบบ
เลย
เอาพ่อมึงเอา อย่าทำ
มึงอย่าทำ ไม่
อย่าทำฉัน
เอาไก่คืนมา มา แดกมึง
มา
ตายโอ้
ทันกู
ผมกัดปืนมันอยู่
วันเช่ากู
มันเข้า
มาเจ้า มันทำเหี้ย